นะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อือหือ โอ้โหโคตรรกเลย เฮ้ย เฮ้ยมีรถจอดอยู่ด้วยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหนึ่งจาก YouTube เกียร์แปด โกสต์ ทุกคนครับเห็นด้านหลังผมไหมวันนี้ผมจะพาพี่เพื่อนๆทุกคนนะครับมาเปิด location ใหม่นะครับซึ่ง location แห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ประวัติแรกเลยนะครับ มีคนเนี่ยหึงหวงกันนะครับ หนุ่มใหญ่เนี่ยบุกมายิงเจ้าหน้าที่ที่บนตึกนี้เสียชีวิตนะครับและก็ อีกเหตุการณ์คือมีผู้สูงอายุที่ทำงานอยู่ในที่นี้นะครับ ช็อกเสียชีวิตนะครับ แล้วก็เจ้าของตึกเนี่ยทนความเฮี้ยนไม่ไหวเลยปิดตึกหนีไปเลยนะครับดูจากรถนะด้านหลังนะครับไม่เอาไปเลย ถูกปล่อยทิ้งร้างมาหลายปีมากนะครับ ผมเลยพาเพื่อนทุกคนนะมาหลอน มาสำรวจกันนะครับซึ่งที่นี่มีเพจผีมาน้อยมากนะครับมีแค่ สองสามเพจเองที่เคยมานะครับนะดังนั้นวันนี้เราจะหลอนไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะราตรีสิบสามที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำในครั้งนี้นะครับและก็ถ้าอยากใครอยากจะสนับสนุนผมนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้นะครับหรือ ถ้าไม่อยากสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ สามารถอ่า โดเนทมาที่ พร้อมเพย์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับทุกคนพร้อมกันยังถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันไป โอ้โหทุกคนครับ รกมาก รกมากเลยครับทุกคน โอ้ย โคตรน่ากลัวเลยครับ โอ้ย โอ้ยหลอนหลอน โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อน ทุกคน เฮ้ย ใครเอาตุ๊กตามาเล่นน่ะ เฮ้ยทุกคน อุ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อือหือ อุ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ใครอะ มีคนอยู่ไหมครับ อุ้ย เป็นสำนักงานเก่านะครับทุกคน เฮ้ยตึกค่อนข้างซับซ้อน เช่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหด้านหลังทุกคน โอ้โห อุ้ย โอ้โห ใหญ่มาก ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับทุกคน โลนี้โลใหม่สำหรับผมเลยนะ อุ้ย น่ากลัวว่ะ เห็นคือเห็นเจอคือเจอเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยเหี้ยไงวะ เฮ้ย อุ้ยหลอนทุกคนครับหลอนมาก ทุกคนครับ โหสถานที่ใหญ่มาก แล้วมันมีเหมือนพวก ของบางอย่างยังอยู่เลยนะครับ โคตรน่ากลัวเลยอะ อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ใครครับ พี่ครับคนหรือเปล่าครับพี่ เฮียแล้ว พี่พี่ใช่คนไหมครับ เป็นคนออกมานะพี่นะผมผมไม่ได้มารบกวนนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย ทุกเฮ้ย เหี้ยแล้ว เฮ้ย เฮ้ยพี่ครับคุยกันคุยกันดีๆก่อนครับพี่ พี่คุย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 กันดีๆก่อนนะครับ เฮ้ยทุกคน กูจะออกทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน เอาเชี่ยหายเฮ้ยทุกคน โอ้ยเชี่ยแรงว่ะ เฮ้ยทุกคนครับ อันนี้โอ้ยขนลุกขนลุกมาก คือคือผมพยายามแบบตั้งสติแล้วนะแต่เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหดีนะดีนะผมไม่เตลิด เฮ้ย ผมว่าน่าจะคนนะครับทุกคน แต่แต่คือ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  โอ้ยโอ้ยโคตรอันตรายเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับ ผมว่าผมไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้โหดู เฮ้ย ใครครับ ใครครับ เฮ้ย ขออนุญาตนะครับถ้าเป็นคนขออนุญาตนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับผมว่า ผมผมผมลงก่อนดีกว่าทุกคน ผมไม่ไหวแล้วว่ะคือผมไม่กล้าวิ่งวิ่งนะเพราะว่า เพราะว่า ดูดิคือเกิดถ้าเกิดสะดุดล้มไปเนี่ยหนักเลยนะทุกคน โอ้ยแล้วมันเข้ามาในแบบที่สถานที่ที่เปี่ยวมากอ่ะเฮ้ยถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะไปขอความช่วยเหลือใครอ่ะทุกคน เฮ้ย โอ้ โอเค โอ้ย โอเค โอเคครับไป ออกดีกว่า ออกดีกว่า โอ้ย โอ้ยอยู่กับตายาย ทุกคนครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมมาถึงเนี่ยสามทุ่มผมเดินเข้ามาเลย ผมไม่คิดว่าผมจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยขนลุกมากทุกคนเอาตรงนะขนลุกมากๆเลย โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขอออกก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยเดี๋ยวผมกลับมาใหม่คราวหลังเดี๋ยวผมอาจจะพาราตรีสิบสามมาด้วยนะครับนะ